ที่ก่อนเลย Stand up the Vanguard
จะนับเป็นการเข้าแทนจั่วการ์ดครับ ไลท์ครับ จั่ว จบเทิร์นครับ
เทิร์นจัว ได้จัว แปดพัน
ไม่ป้องกันครับ
เช็ค เกตหนึ่ง
damage check ครับ เกรดสาม เทิร์นจั่ว อ่า สิบเจ็ดครับ ตีฮิตจั่วครับ
เข้าเลย
โอเคครับ ไม่มี trigger ครับ
เกตหนึ่ง
counter blast เข้า soul จั่ว จบ turn ครับ
แต่แนนดอ คิวปีกดำเคาน์เตอร์บาร์จั่วหนึ่ง บวกห้าพัน อืม อ่ะแค่นี้แหละหมื่นหนึ่ง
ไม่ป้องกันครับ
เช็ค เกรดสาม
damage check ครับ heal trigger ครับ พลังให้ vanguard
ไม่เข้าแล้วสิ ผ่านเทิร์น
Stand and draw ride เป็นโคโค่ครับ protect skill ของโคโค่นะ ride ทับเกียร์สองครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ของเกียร์หนึ่งโลโลอ่ะ soul blast หนึ่งอ่ะ วิดเป็น van ลงสนามกระโดดสอง แล้วก็ แค่นี้ตีเลย สองหมื่นครับ ตีฮิตจั่ว
สองหมื่นเข้า
วิดได้ first ครับ ไม่มี second ไม่มี
เกียร์สอง
เข้า soul counter blast
ครับ
จั่ว จบ turn ครับ
แต่แอนดอ สกิลปีกดำ อ่ะหมื่นสาม
ไม่ป้องกันครับ
เช็ค คีคีแวน พลังด้านนี้ เกรดสอง
ดาเมจเช็คครับไม่มี เกรดสอง เกรดสองครับ
สองหมื่น
สองหมื่นป้องกันด้วยหนึ่งหมื่นครับ
โอเค หมื่นสองหมื่นสาม
ป้องกันสามป้องกันด้วยหมื่นห้าครับเป็นสองเจ็ด
ผ่านเทิร์น
แต่แนดดอก ไลท์โคโค่ครับ โปรเทค สกิลครับ ของโลโล ตัวบ้านหนึ่ง จากในโซ เทคของแวนครับกิลแอคแอคทีฟเคาน์เตอร์บ้านหนึ่ง โซเกตสามครับ จั่วสองใบ ทิ้งมือ กี่ใบก็ได้ ทิ้งวิทหนึ่งใบ ในโปรเทคหนึ่งใบ
โอเค โปรเทคมีสองใบ
แพทเทิร์นครับ สองหมื่นครับ ตีฮิตจั่ว
เข้าเลย
หนึ่งดอครับพลังแวนจั่วหนึ่ง จากการเช็คดอครับพลังแวนจั่ว
เต็มไม้เต็มมือ เกรดสอง
เข้าโซ่ เคาน์เตอร์บาร์ จั่วผ่านเทิร์นครับ
อ่ะยิงแดมก่อนเลย โอ้โห
ดอทิกเกอร์ครับ
ดอย
พลังแวน จั่ว
แวนยืนเท่าไหร่สองหมื่นสาม
สองหมื่นสองพันครับ
สองหมื่นสอง อืม นี่ดีกว่าเทค บวกหมื่นห้าบวกหมื่นคีเนาะ เอาแวนตีก่อนเลยสองแปด สอง
แปด เพอร์เฟกต์การ์ดครับทิ้งดอก
โอเค เช็ค เกรดหนึ่ง เกรดสาม สองสาม
ป้องกันด้วยห้าพัน
โอเคสองแปด
ป้องกันด้วยหนึ่งหมื่น
โอเคผ่านเทิร์น
แต่ดอ ไลท์ครับโปรเทค คิวโซ
สี่เทคเหรอ
ครับบวกสองหมื่นครับแถวหน้า เป็นสี่หมื่นครับตีแหวน ตีฮิตจั่ว
สี่หมื่นแวน ทีเดียวใช่ไหม
ทีเดียวครับ
อ่ะ พี จี ทิ้งคลิก
ครับ หนึ่งดอทิกเกอร์ครับ รังเรียกาศครับจั่วหนึ่ง
ดอยอีกแล้วเหรอ ตัวชวด
ไม่มีฮะ
สี่ใบซ้อนแล้วมั้งเนี่ย
มันก็ห่างกันอยู่ สามเก้าทุกบูทบวกสองพัน อันนี้เป็นหมื่น สี่หมื่นเก้าครับ
เข้าทีเดียวเนาะ
ตีฮิต ทีเดียว
เกรดสอง
ครับตีฮิตแปะท็อปหนึ่งไป แล้วก็เอาเข้าโซ่ ไม่มีอะไรโอเคครับผ่านครับ อืมแปะผิดไปว่า
อ่ะไลท์ อ่ะยิงก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใช้ทิกต้องใช้ทิกอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง
ต้องรีไทาย ครับ
อันนี้ก่อน อ่ะเทค หนึ่ง สอง สาม หมื่นห้าบวกหนึ่งคลิก แล้วก็ยิง
โอเคครับ ฮิลทิกเกอร์ครับ พลังแหวนฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ
<laughs> ยังจะฮิวอีกเหรอ หนึ่งสองสามสี่
ครับ
สอง แป๊บนึงนะ อาสองแปด สองคลิก
เฟกการ์ดครับทิ้งดอทิกเกอร์
โอเค เช็คเนาะ ดอพลังนี่ สามหมื่นแปดสามหมื่น สามหมื่นแปด
ไม่เปลี่ยน อืม เอาฮิวทิกเกอร์ครับ สี่หมื่นสองพัน
โอเคผ่านเธอ
แต่แอนดอ ไลท์ครับ โตโซโพธิ
โปรเทคห้าใบ ดออีกสามใบ พีจีอีกสามใบแปดใบบนมือ
คอครับเคาน์เตอร์บาร์ โซ ดูท็อปสอง จั่วหนึ่ง
โปรเทคห้า มือน้องไม่กี่ใบอะ เกินสิบไหม
มือผมมี เกินครับเกิน
หนึ่งสอง
มีสิบสองใบ รวมโปรเทคด้วย
สิบสอง คือธรรมดาเจ็ดใบโปรเทคห้าใบ
ใช่ครับ
โอ้โห
ครับเป็นเทิร์นครับ
มา
แสดงห้าใบฮะบอกแถวหน้าสองหมื่นห้า สามหมื่นเจ็ดครับตีแวน
สามหมื่นเจ็ด พีจี ทิ้งดอ
หนึ่งไม่มี สองไม่มี อันนี้หมื่นเก้าบวกสองห้า สี่หมื่น สี่พันครับ
อีกข้างเท่าไหร่
ตีฮิตเทค
อีกข้างเท่าไหร่
ข้างนี้สามหมื่นสี่
สี่หมื่นสองใช่ไหมที่ตีอยู่เนี่ย
อันนี้สี่หมื่นสี่ครับ
สี่หมื่นสี่ อันนี้เข้าเช็ค เกรดสอง
ครับเข้าโซ่ เคาน์เตอร์บาร์ จั่ว อันนี้ตีเรียครับสามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่
โอเคครับผ่านครับ
อืม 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 หมื่นห้า
เปิดห้อง งั้นสองห้า เข้าครับ ไม่มีทิกเกอร์
ห้าแดมแล้ว แต่ในมือมีสิบสองมาโคตรเทค ดีเรื่องรีไทยตัวหนึ่ง จั่ว
คนนี้
สามคิ สามหมื่นสามสามคิ
เริ่มสอง เธอโอกาสครับ
โอเค
ทิ้งนก
เช็ค เกรดสาม ฮิวได้ฮิวเนาะ นี่ สามหมื่นสามหมื่นห้า
เลือกไม่ได้
ผ่านเทิร์น
แบบแบบเสือ แตนจั่ว เอาไปนะครับ ไหลมีไหม โอโตหนึ่งสอง เอามาสองตัว งั้นไลท์ครับ โคโค่ครับโปรเทค
โอเค
โซบาหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโซบาร์สามจั่วสองใบ
ถ้าน้องโชว์นี่ก็คือเอาขึ้นไปเล่นไม่ได้เหรอโปรเทคอ่ะ
อ่าขึ้นได้ครับขึ้นได้ผมขี้เกียจถือไว้
อ๋อ อ๋อโอเคแบบแบบแบบโชว์ขู่อะไรอย่างนี้
ครับ อันนี้ตีเลียครับหมื่นสอง
แวนตีเรียเหรอ
ใช่ครับมันตีแวนไม่เข้าก็เลยตีเลีย
แป๊บนึงนะอ่า
หนึ่งคีครับอืมมีกี่แดมอ่ะสี่
สี่แดม
เอาคีแวนครับพลังเลีย
โอเค
ต่อไม่มีสองหมื่นเก้าครับคีเดียว
สองหมื่นเก้าทีเดียว
อ่าตีเทค
สองหมื่นเก้าอ่ะสองหมื่น
โอเคครับผ่านครับ
เราก็ตีไปเรื่อยๆอ่ะสองสามไม่กดเทคอะไรทั้งสิ้น
สองสามเอาอันนี้เลยกัน
สามสี่สาม
สี่หมื่นสี่หมื่นสองครับสองใจ
สองได้เหรอ
ครับ
โอกาสที่พี่ชนะคือสองได้ใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้สองห้า
ห้า ป้องกันด้วยหมื่นห้าสองเจ็ด
โอเค สาม
หมื่น
ผ่านเธอ
ครับ
ฟอสเหลือใบเดียวละพี่จะแพ้เพราะฟอสหมดปะวะ
เหลือสี่ใบ นี่น่าจะชนะเพราะผมเด็กเอามาเลย
ได้ดอกไปสี่ สี่อันแล้วนี่ใช่ไหม
ครับน่าจะครบแล้ว
น่าจะครบแล้วดูเห็น ดอติดกันอยู่อะ เหลือสี่ใบเหรอ
ครับเด็กเหลือสี่ใบ
โอเคต้องป้องกันให้ได้เว้ย
เทไลท์ครับ โอ้โห เทค
โปรเทคแล้ว เดี๋ยวป้องกันอย่างเดียวละไม่สนอะไรละ
อืม สิบเก้าครับตีแวน
เก้าแวน
ตีฮิต สิบสิบเก้าหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ฮิตมีเทคไหมได้จั่วไหมจะได้ฮิต
นี่แปะกองอย่างเดียวนะตอนนี้
สิบเก้า อืม ฮิตแปะกองอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ
อ่ะสองแปด
อันนี้สิบเจ็ดครับ
แบนไม่ตีใช่ไหมอย่างเงี้ย อันนี้มีฮิตฮิตมีอะไรไหม
อ่ามีจั่วครับแต่ใช้ไม่ได้
อ๋อ อ่ะเสร็จ
ผ่านครับ
แวนไม่ตีด้วย อืม เทคนี้เนาะ สามสามสามแปด
แปด เพอร์เฟกต์การ์ดครับ
โอเค สองสามใช้เทคนี่ ขอสองใบ
เพอร์เฟกต์ก่อนทิ้ง ก็โยนเพอร์เฟกต์ไป
ทิ้งอีกใบ ทิ้งสองใบยัง
ทิ้งครับ
อ๋อโอเค เช็ค ชิออนี่ ชิออนี่
อืม
สองหมื่นสี่หมื่นห้า ห้าหมื่น
เพอร์เฟกต์การ์ดทิ้งเพอร์เฟกต์
โอเค ผ่าน turn
แตนจั่ว
ป้องกันเต็มที่
<laughs> ยังจะยังจะเกลืออยู่เงี้ย สิบเก้าครับตีแวน
สิบเก้า van สิบเก้า van อีกข้างเท่าไหร่อ่ะ
สิบเจ็ดครับ
อ่ะเช็คนี่
งั้นเอาแวนตีเลยก็ได้หมื่นสองครับ
อ่ะ พี จี ทิ้ง
ไม่มี
ทิ้งทิ้ง
สองไม่มีคีย์ครับขอข้างกิวตัวนี้ได้พบพบทิกเกอร์ครับบวกห้าพัน สองสี่สามหมื่นสองครับ สองขีด
สี่สาม ห้าสาม
นี่ครับผ่านครับ
กองเหลือกี่ใบอ่ะ
เดี๋ยวใบเดียวอะ
อืม สองสาม
เป็นการ์ดครับ
โอเค เช็ค เกรดสอง เกรดหนึ่ง สามหมื่น
ครับสามหมื่นสองอ่ะ
โอเค สี่สาม เอ้ย สองสาม สามแปด
แปดเพอร์เฟกต์การ์ดครับ
โอ้โห โอเค ผ่าน turn
แตนจั่วครับเด็กเอาครับ
โอเค โอ้โห